สวัสดีครับ TKvision นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้ากล้อง Fixed Turret Network Camera ของแบรนด์ HIKVISION อีกเช่นเคย ซึ่งเจ้ากล้องตัวนี้จะอยู่ในซีรีส์ Easy IP 2.0 ชื่อรุ่นของมันเนี่ยก็คือ DS-2CD1321G0-I มัน Easy และเรียบง่ายยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย packaging ที่ให้มาก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ ของข้างในที่ให้มาเนี่ยถ้าไม่รวมตัวกล้อง ก็จะมีเพจติดผนัง ตัว template สำหรับการเจาะใบคู่มือ ตัวกันน้ำ แล้วก็พวกกับน็อต ต่อมาคือเจ้ากล้องวงจรปิดหลักของเราเลย เจ้ากล้องตัวนี้เป็น Fixed Turret สวยงาม แล้วก็ตัวเล็กไม่ใหญ่จนเกินไป เจ้ากล้องตัวนี้ให้ความคมชัดอยู่ที่ 2 ล้านเมกะพิกเซล ความละเอียด Full HD มี Progressive Scan CMOS อยู่ที่1/2.8 เลนส์กล้องแน่นอนว่าเป็น Fixed Camera เลนส์ที่ให้มาเนี่ยจะอยู่ที่ 2.8 มิลลิเมตรรองรับ WDR หรือว่าการถ่ายภาพแบบย้อนแสง รองรับระบบ Motion Detection แล้วก็การทำงานในช่วงกลางคืน เจ้าตัวนี้จะมีแสง IR หรือว่าระบบกล้องอินฟราเรดนั่นเอง ส่วนสายของกล้องตัวนี้นะครับ ก็จะมีสายแลนเอาไว้เชื่อมต่อเข้ากับตัวอินเทอร์เน็ต และที่สำคัญเลยมันรองรับ PoE ด้วย หรือว่าการจ่ายไฟผ่านสายแลนส่วนอีกสายหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสายจ่ายไฟ 12 โวลต์ DC เสียบเข้ากับอะแดปเตอร์ แต่ถ้าเกิดเราสามารถจ่ายไฟได้ด้วยสายแลนเนี่ย เราก็แค่ทำการปิดมันกลับไปเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายกับตัวกล้อง หรือตัวสาย มีระบบ Tamper Alarm ในกรณีที่โดนงัด หรือว่าถูกปิดหน้าเลนส์กล้อง ระบบก็จะทำการแจ้งเตือนไปที่แอป Hik-Connect ของ User ทันที วัสดุของกล้องตัวนี้ทำมาจากโลหะ และพลาสติกแข็ง มาพร้อมกับมาตรฐาน IP67 กันน้ำกันฝุ่น ซึ่งแน่นอนว่าสามารถติดนอกบ้านได้ และนี่ก็คือทั้งหมดของเจ้าซีรีส์ Easy IP 2.0 ซึ่งก็แน่นอนว่าถ้าเทียบกับกล้องที่ราคาสูงมากกว่านี้ ตัวมันเองนั้นก็โดนตัดฟังก์ชันออกไปเยอะเหมือนกัน ไม่มีเสียงหรือไมโครโฟน ซึ่งก็จะขาด Two Way Audio แล้วก็ไม่มี AI ที่สามารถแยกคนกับรถได้ ไม่มีภาพสี แล้วก็ไม่มีช่องใส่ Micro SD card ด้วย ต้องอัดผ่าน NVR เท่านั้น แล้วกล้องตัวนี้เหมาะกับใคร ซึ่งกล้องตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่อยากใช้กล้องระบบ IP แล้วก็จ่ายไฟผ่านสายแลนแต่ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ฟีเจอร์ล้ำเพื่ออัพราคาให้กล้องแพงขึ้นไปอีก ทั้งนี้เจ้าตัวนี้ก็คุ้มมากๆแล้วสำหรับราคาที่ย่อมเยาของมัน เหมือนเดิมครับหากลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ